สวัสดีครับ Everything Football ครับ วันนี้นำเสนอเรื่องราวดีๆ ที่น่าสนใจแล้วก็หลายคนก็คงตั้งคำถามข้อสงสัยครับ ว่านักเตะใหม่ของทีมเราไคฮาเวิร์ธฮาเวิร์ธฮาเวิร์ธเนี่ยมันออกว่ายังไงมันอ่านว่ายังไงนะฮะจากที่มีโอกาสได้ไปฟังเสียงจากผู้บรรยายภาษาอังกฤษนะครับ ก็มีข้อสรุปว่าใครก็คือใครนี่แหละนะครับ หรือเป็นใครก็คือใครนะฮะไม่ใช่ฮะใครนี่แหละ แต่บางสื่อก็ออกว่าเป็นไก่ก็ได้นะครับ ไก่แต่เชื่อว่าน่าจะไม่คุ้นบ้านเราน่าจะเรียกว่าไข่มากกว่าเพราะสะกดด้วย K A I ก็คือไข่ตามมาด้วยคำท้ายครับที่หลายคนน่าจะสับสนว่าจะออก Harvard Harvard หรือว่า Harvard อะไรสักอย่างนะฮะแต่สุดท้ายแล้วครับ จากที่ฟังมาถ้าเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษให้ออกว่า Harvard ดูปากชัดๆนะครับ Harvard โอ้โห น้ำลายกระเด็นนะฮะ หรือไม่ต้องออกกระแดะแบบผมก็ได้ออกว่า Harvard อย่างเดียวก็ได้ สรุปเลยครับว่านักเตะใหม่ของเราให้ออกสำเนียงแบบนี้ครับ Kai Havertz นะครับ อ่ะ เป็นไง ได้ความรู้ไหมครับ หรือถ้าไม่ได้อะไรเลยก็อย่างน้อยช่วยกด subscribe ช่องปาล์มสามบาทห้าบาทไปด้วยนะครับ วันนี้ Everything Football ครับ ลาไปก่อน ปิดท้ายด้วยคำว่า Kai Havertz สวัสดีครับ
ชีวิตในทางที่เกินใคร ต้องกล้าไปในแบบที่ใครคาดไม่ถึง ไปให้สุดกับสไตล์ crossover Think เอ็กซ์ แอล All New Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น.